อุ้ยภาษาอะไรเนี่ย
เกาหลี
คนไหนนี่คนไหนนี่ ประตูเปิดเท่าเดิม ตู้เสื้อผ้า เท่าเดิมเลยครับ เกาหลีอะมาดิ เจอไทยแลนด์เดี๋ยวก่อน ฆ่าผีเกาหลีดิพวกเราอ่ะ
เอ้ย น่าจะคนไทยนะแต่ว่าตั้งเป็นเกาหลี
ก็นั่นแหละอยากจะเป็นเกาหลีก็เดี๋ยวจะทำให้กลับสัญชาติเดี๋ยวก่อน แต่เลเวล7เลยนะ
น่าจะมี perk แล้วแหละตาม step
นี่นะ เพิ่งได้200ก็อดทนหน่อยแล้วกัน Survivor ผู้ชายในหมู่สาว มันดีตรงที่มันเกิดเองได้นี่แหละแต่มันก็กี่นาทีนะ
80 วิ
นาทีกว่าเลยเหรอ
ใช่
นาที20ก็นานอยู่อ่ะ
ฮะ
ถ้าไม่มีคนไปชุบก็รอนานอยู่อ่ะ นี้ดีกว่า
ใช่
เสียเวลา ทางที่ดีก็เดินไปชุบดีกว่า โอ้ยหลอนหลอนหลอนเมาส์หลอนเหมือนเดิมเมาส์เหมือนเดิม <laughs> เฮ้ยที่สวนอยู่นี่เลยเพื่อน
โอเค
รีหมดเลยครับรีทุกอย่างทุกอย่างศูนย์หมดเลย ไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้ มันมาแล้วว่ะเพื่อน เฮ้ยใครเดินไปหาผีอ่ะ โอ้โหใครวะน่ะลาบชิบหายเฮ้ยโอ้ลาบเกิน
อู้ เอาลากมาหาอีก
เฮ้ยเฮียมันฟาดมั่วเลยนะมันทุบมั่วเลยนะเฮ้ย
สักทีไหมล่ะเพื่อน เนี่ยเปิดเกาะแล้ว
เงอ เวงเวงกูรับบทเอง รับบทเป็นผู้กระทำ มาดิตามมาดิ เอาให้หัวหมุนเลยขึ้นมา
กำลังเปิดของทอง
ไปท้าเขาอีกแล้วโดนไล่ต่อเลยเป็นไงแน่จริงก็จับให้ได้อะโดนเลยนะ ข้างล่างขาดตะปูฮะ จัดการหน่อยได้ผีเกาหลีแล้วเนี่ย
ข้างบนกำลังใส่ธูป
ผีโคเรีย มาครั้งแรกยินดีต้อนรับครับผม ย่องทำไมวะย่องทำพลื้อ น้องบ่าว
เดี๋ยวพี่มาถึงแล้ว
โอ้โหใครวะน่ะ เป็นปะน่ะเฮ้ย ยุกไม่เป็นน่ะมันยุกไม่เป็นน่ะ นี่ดิ ไล่กูมาไล่กู หนีไปดิเพื่อน โอ้โหอย่างลาบ เพื่อนอย่างลาบเลยกูบอกกันเนี้ย ไม่น่ารอดกูดูทรงแล้ว ไม่ได้อ่านเกมเลยในการจุกอ่ะ
80 ละ
ยากหน่อยอ่ะ ได้เรื่อง ไอ้ตรงนั้นขาดอะไรวะตะปูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันวาร์ปมันวาร์ป
90
เอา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  เอาดิมา มาที่เผลอเหรอวะเฮ้ย เล่นลูกไม้เหรอมาที่เผลอเหรอ มาดิ มันวาร์ปนะเฮ้ย เล่นลูกไม้ว่ะเออเอามันแหน่เอามันแหน่ เอามันแหน่สู
โอ้โห ระยะตีไกลเกินพ่อหนุ่มเนี่ย
หนีไปดิหนีไปดิเดี๋ยวกูล่อให้
ตามกูอยู่ได้
เออ
พูดใหม่ให้พูดใหม่ตามใครอยู่ได้ให้พูดใหม่
ไอติ๊กรวมตัววะ ข้างล่างมันยังไม่พร้อมสวดอ่ะกูอยากสวดมากเลยตอนนี้ กูก็เปิดเจอแต่ทูบนะ
อืม
อุ้ยตรงนี้มีนี่มา ห้องดีห้องดีตรงนี้ห้องดีเลยอ่ะ เรื่องรีบครับเตรียมของไว้ก่อนก็ได้จะได้เล่นง่ายเวลาผีไล่ คือถ้าวิ่งมาโล่งๆคือจบ โล่งมัน โล่งแทดเลย ไหนว่าทูบเมื่อกี้เห็นใครเจอทูบนะ
โอ้โหสวยเลยผีไม่มาเซ็ตห้อง ข้างล่างเล่นได้ยาวอยู่นะผีไม่มาทุบประตู
นี่ไงเล่นได้ยาวไปแล้วหนึ่ง
อยู่ผม
เออเดี๋ยวกูทูบไปใส่ข้างบนก่อน ไอ้ตรงนั้นพร้อมสวดแล้วนี่เหลืองตัวเหลืองอันนี้ใช่ปะ
ทำไมมันวังเวงอย่างนี้
เหมือนไม่ไล่นะเหมือนไม่ไล่นะ
รู้เรื่อง
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
ห้องนี้แหละ
ไล่ละไล่ละ
เราต้องหาตะปูก่อนตอนเนี้ย ประเด็นเลย
โดน damage ทีนึง อะไรเพื่อนมึงไม่มี perk มึงอย่าห้าว แหมหมอน้อยกลับเปิดโลมี perk ไงเมื่อกี้ เกือบตายเกือบตายเกือบตาย
เฮ้ยเพื่อนสวดสองอยู่ว่ะ Good job เดี๋ยวผมเตรียมของไว้ตรงซอยนี้เลย
เฮ้ย โอ้โหโลกมัน cooldown ไวจังวะ
ผมชอบส่วนตัวผมชอบเมาส์มากกว่านะมันชินกับอันแรกไปแล้วอะที่เป็นเมาส์อะครับ อันนี้ไม่ชินเท่าไหร่
เพื่อนกำลังสวดสอง
เออฮะ โดนแล้วนั่น
วงแตก
เดี๋ยวไปชุบไปปอนก่อน ลงบันไดดีกว่า กล่องเยอะ ใช่ครับ กล่องเยอะแล้วมันรีใหม่ด้วยนะ แบบเคยเปิดไปแล้วกลับมาอีกทีมันก็เปิดได้ต่อในอย่างเงี้ย นี่ไงเจอกล่องแสงแล้ว อ้าวเฮ้ย เอาละกู้คืนก่อน นี่เลย เดี๋ยวปอนเดี๋ยวเราขึ้นไปสวนข้างบนกัน
ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปหีบแป๊บ
เพื่อนมันรอกันอยู่ข้างล่างเนี่ย ได้แล้วตะปูแม่แต่เดินไกลว่ะ
ยา
กูกินเลยดีไหมวะ
เอาให้เต็มไม่ใจถึกไง
ตามนั้น ปอนมันถือ stamina ไปดิเดี๋ยวกูเอาไอ้นี่ไปเองเข็ม
ไหนไหนอยู่ไหน
นี่ไงอยู่ในห้องเลยห้องเนี้ย ห้องขวา
โอเคกำลังไป
ไปสวดต่อก็ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยตรงเนี้ย สวดเลย สวดก่อนก็ได้ปอน
ได้
พระรอดกูจะรอดไหมเนี่ย
มันไล่เพื่อนมันไล่เพื่อนว่ะ ระวังระวังมันไล่เพื่อนเพื่อนแตกแล้วน่ะระวัง
โอเค
กูไปข้างบนเนี่ยมา ตรงบันไดมีกล่องหนึ่งกล่อง
อีกตัวหนึ่งขับประตูอ่ะ
ขาดเลยนะ
อีกตัวหนึ่งขับประตู
ขาดประตูเลยตะปูเปล่า
เอ้ยตะปูตะปูนั่นแหละพูดผิด
โอ้โห เดี๋ยวหาของก่อน ต้องมีอุปกรณ์สำหรับยังชีพ
มันมา ผมว่า พี่หาประตูใหญ่บอกนะ
กูเห็นยาอยู่ในซอกว่ะ
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
กูไม่รู้เหมือนกันว่ามึงจะรอดหรือเปล่า มึงต้องตั้งใจเล่น อยู่กับใครอะ
อยู่ผม
ตรวจละทั้งนั้น
โอ้โหบาเรียที่โคตรเกลียดเลยว่ะ
เอาหน่อยรวมพลหน่อยเพื่อน กด perfect ยากกว่าเดิมว่ะ ผมว่าเมาส์ซ้ายเมาส์ขวาโอเคแล้วนะชินแล้วอ่ะ เพราะเปลี่ยน QE มันแค่ไม่ชิน แล้ว feeling มันไม่ได้อะไม่ชอบอ่ะ
บิ๊กจะหลุด
หลุดแล้วเสร็จ ไปดิ เหลืออีกบนหนึ่งเราจะฆ่าผีเกาหลีได้แล้ว ตรงนี้มีทูบอ่ะใครเขาชอบเอาของมากองไว้ข้างในวะ มันเฟี้ยวหรือไงเพื่อน กูขึ้นมาสวดตรงนี้นะปอนตอนแรกมารวมพลนะเว้ย
โอเค
เพิ่งเริ่มเลยมันมาเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียวบอกเลย
แทงให้ทีหนึ่ง
ยาก็มีข้างล่างไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวกูสวดต่อเองล่อมันให้มันมา
ได้
ยาอยู่ในตรงนั้นแหละในซอยห้องไอ้นี่แหละ กูวางเอามาดอกไปตรงกลางทางแล้วเพื่อนมันตายในห้อง ผีเกาหลีผีเกาหลี
เย้ย
เออ
โอ้โหไม่มีใครเรียกรีบไปเลยตายละเต็มไม่น่าหมด
70 80แล้วเนี่ย
โอเค
72หลบได้อยู่นะพูดถึงอะ
แทงให้ทีนึงได้ปะ ไม่ทัน
ได้ดิ โอ้ยแล้วไอ้นี่แตกด้วยนะ
นี่เดียวเองไม่มีของอ่ะ ถ้ามียาสเตมิน่าเมื่อกี้น่าจะรอดอยู่ โอ้โห
สวย เหมือนเดิมไอเนี่ย
เออ เพื่อนกำลังสวดบ้ามาหาเพื่อน
ต้องผัดกันไปปะ แล้ววิ่งไปทางนี้ด้วย มึงต้องแจ้งกูก่อนหน้านี้ป่ะ
เออ
อ้าวเพื่อนก็ยังสวดอยู่อะไรวะน่ะ
มันกลับมาสวดต่อไงมันหน้าด้าน
มึงมึนจังวะ มุด
น่าจะว้าร์ปเอ้ยน่าจะเป็นว้าร์ปดักหน้า
ว่าถ้ามันถีบเครื่องได้แม่งถีบแล้วเนี่ย
<laughs>
เอ้ยกลับไปสวัสดีเพื่อน
เดี๋ยวดูให้ เพื่อนเจ็บอยู่น่าจะหายาอยู่
มาหา
โจรไม่เจอเจอแต่ผี
กำลังกลับขึ้นไปสวด เส้นสายสิญจน์ เพื่อนกำลังสวดเพื่อนกำลังสวด เรียบร้อยดิ คืออันนี้ไม่ได้คิดไปเองมันตีดอกน้อยบอกว่า
โอ้ย เอาดิเพื่อน กูออกนิวรณ์ดีกว่าปอน ทิ้งแม่งเลย เจอกันคามุยก่อนนะเฮีย ขอให้เจ้าโชคดีขอให้มีความสุขไปก่อนละครับ
ว่าเขาดีเพื่อน เอายาเฉย
ปักเข็มปักเข็มเลย ไม่เป็นว่ะ เออ มัน warp มันมี skill warp อยู่วะ เอาดิไม่เปิดประตูวะ ทีแรกน่าจะเปิดเนาะมันไม่เจ็บอะ
อืม
ทันนะเนี่ยออกทันนะเนี่ย
อ้าว
โดนกางเขนตายปะ เอ้ยไม่ใช่โดนนายศิลป์โดนนายศิลป์
ไม่ตายไม่ตาย โอ้โหโชคดีอยู่นะมียา stamina แถวนี้อีก
เรียบร้อยไป
โอ้โห
ถ้าเป็นกูอ่ะกูเปิดตู้แล้ว ตีสตันทีนึงด้วยตรงนั้นอ่ะไม้เรียวอ่ะหน้าตู้อ่ะ เปิดตู้แล้วโดนอีกทีนึงหรือว่าโดนอีกทีนึงตายวะเนี่ย อีกทีนึงตายแหละมั้งเนี่ยดูทรงแล้ว ตายหมดผีเกาหลีก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมรอดว่ะ คือผมจุกได้ไง ลายวิ่งสวยอยู่ไง
โอ้36 บาท
ลายวิ่งสวย82 บาท บวกอีก1ไห